สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ในขณะเดี๋ยวนะ ในขณะที่อัดกับน้องคนหนึ่งอยู่นะฮะนี่ที่หนึ่งฝั่งนู้นนะฮะ คือน้องที่มาเล่นด้วยฮะเราก็ได้เจอโปรนะนี่คนนี้ น้องนินจาที่สองฝั่งเรา ดู มันโปรอะโปรฟันรัว นี่ เอาไปฟันเขาเลย หัวแตก โปรฟันรัว โหแม่งคลิปอยู่ดีแม่งก็ตัดเองอะหายต่อ ยังว่าอยู่ว่าทำไมมันเล่นลื่นๆคราวนี้แหลกเลยนะเนี่ย โปรมาใหม่ยังวะ ตังตังตัง เอาต้อง ไหนวะไหนวะไหนวะ อ้าวตาย แม่งท้าอะไรนะเดี๋ยวค่อยเล่น แม่งท้าแข่งทุกรูปแบบเลย เดี๋ยวไอ้ท้านี่ใครวะคุ้นๆ
อืม
ลุงคนชื่อ TAR คือใครอะ ลืมชื่อ
เป็นไร
คนที่ชื่อทา
PR
TAR ในไกลหน้า
อ๋อ
ใครวะ
เดี๋ยวต้องดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน
ลุงมีไหมชื่อมันอะ
ไม่มีนี่
ใครวะ ไอ้สีเปล่าวะ โรนัลโด ปัก ตาย โอ้ย ถ่ายคลิปเลย ซ้ำ ลงมาเฮ้ยโปฟันไก่เชือก ฟันไก่เจือกเจือก <laughs> ฟันไก่จริงๆด้วย
อืม
ฟันที่ โอ้ลุงแบบก็ตรงจังหวะแม่งคือแบบมันใช้โปรฟันไก่เงี้ยฟันคนอื่นแล้วมันมีตัวหนึ่งไปตุยหลัง ล้มตายพอดี ฟัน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 เอ้ยมาตอนไหนวะ อ๋อแหลกแหลกแหลกอ๋อแหลกอ๋อ ว่าฟันโดดแล้วนะไม่ใช่ อ้าวเอาเข้าไป ฟัน
เปื่อนปืนที่แน่น ปืนนั้นใหญ่ใจยิงก็มาได้ปืนพ้นลง
อ้าวกูฟันว่าว
เป็นเดินด้านล่างขึ้นเนี่ย
เอ้าอะไรวะ ยังไงก็ชนะ หรือเปล่าดูดิชนะไหมชนะ นี่15 วิขอ2ตัววะ2ตัวเนี้ยขอเอาคงได้แค่คงได้ตัวเดียวแล้ว ได้หนึ่ง อีกตัวนึงขอไม่ทัน ได้แค่หนึ่งก็ยังดี ฟันขาตาย
ไอ้กากเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปแข่งกับน้องเขาอีกแมตช์แล้วกัน